หว่างประเทศที่มีสมาชิกรวม 20 ประเทศ เพื่อให้ช่วยผลักดันอดีตพระเณรคำกลับประเทศไทย ซึ่งขณะนี้มีการประสานสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐอเมริกา และหลายประเทศในยุโรป ให้ร่วมมือในการสืบสวนหาตัวอดีตพระเณรคำด้วย ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่ปปง.เข้าตรวจค้นร้านแสงเจริญซาวด์แอนด์เทเลคอมตั้งอยู่ถนนชยางกูล ซึ่งเป็นร้านของเสี่ยกังหรือนายสุภราชวิริยพงศ์เนื่องจากเป็นร้านที่จัดหารถยนต์หรู 35 คัน และมีการทำธุรกรรมทางการเงินเป็นมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทให้อดีตพระเณรคำโดยได้ยึดรถหรูนำเข้าจากต่างประเทศจำนวน 17 คัน เป็นรถยนต์ 15 คัน และรถจักรยานยนต์ 2 คัน ที่นายสุภราชครอบครองไว้ พร้อมให้นำเอกสารมาชี้แจงการได้มาของรถทั้งหมด ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ปปง.อีกชุดหนึ่งได้เข้าตรวจค้นสำนักสงฆ์ขัตติยบารมี สาขา 1 บ้านทรายมูลตำบลทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหาร มีนายสุริสุขพลน้องชายของนายวิรพลนั้นนำตรวจค้นค่ะ โดยสำนักสงฆ์แห่งนี้มีเนื้อที่กว่า 26 ไร่พร้อมสิ่งปลูกสร้างหลายรายการ หลังการตรวจค้นอย่างละเอียด รวมทั้งสอบปากคำนายสุริไว้เป็นหลักฐานแล้วจึงสั่งอายัดทรัพย์สินทั้งหมด
ไปติดตามเหตุการณ์ที่ตำรวจสภ.บ่อผุดที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะครับถูกคนที่คุ้มคลั่งแย่งปืนแล้วจ่อยิงตำรวจจนเสียชีวิตครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพนาทีชีวิตของดาบตำรวจธนวัฒน์ชูสมสายตรวจจักรยานยนต์สภ.บ่อผุดซึ่งถูกคนร้ายเข้าแย่งปืนพกขนาด 9 มม.จากมือแล้วจ่อยิงถึง 15 นัดเสียชีวิตคาปั๊มน้ำมันปตท.ที่เฉวงริมถนนสายวัดสว่างอารมณ์แยกสนามมวยเก่านะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ดาบตำรวจธนวัฒน์และ ดาบตำรวจเลอพงษ์สังสุวรรณนะครับเพื่อนสายตรวจมาระงับเหตุหลังจากที่มีพลเมืองดีแจ้งว่านายโคสิทธิ์ชัยเพชรเกิดอาการคุ้มคลั่งใช้มีดสปาต้าวิ่งไล่ฟันชาวบ้านอยู่ในปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนะครับแต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุชายคุ้มคลั่งก็วิ่งไล่แทงตำรวจและก็ดาบตำรวจธนวัฒน์ก็ชักปืนออกมายิงขู่หนึ่งนัดแต่ตำรวจก็ใช้ถูกมีดไล่แทงนะครับจนเสียหลักล้มลงก่อนที่คนร้ายจะเข้ามาแย่งปืนแล้วก็ใช้มีดแทงตำรวจ ดาบตำรวจพรเทพพงสุพัฒน์นะครับดาบตำรวจอีกคนหนึ่งก็เสียชีวิตอีกคนหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะหลบหนีชาวบ้านก็รีบดูแลแล้วก็มีการจับกลุ่มกันได้ในที่สุดนะครับส่วนที่ลำปางนะครับตำรวจแม่ทะก็บุกจับนายสมโพธใจขวางขณะกำลังส่งยาบ้าในหมู่บ้านแต่ปรากฏว่าพ่อวัย 66 ปีออกมาขัดขวางแล้วก็พยายามที่จะใช้ขวานไล่ฟันเจ้าหน้าที่เพื่อหวังจะให้ลูกชายหลบหนีสุดท้ายทั้งสองคนไปไม่รอดครับถูกตำรวจจับได้ทั้งคู่เลยครับ
กรณีที่แกนนำกลุ่ม BRN ยื่นหนังสือประท้วงต่อผู้อำนวยความสะดวกการพูดคุยมาเลเซีย กล่าวหาฝ่ายไทยละเมิดข้อตกลงลดความรุนแรงในเดือนรอมฎอนนั้นล่าสุดทางเลขาธิการสมช.ก็ออกมายืนยันว่าฝ่ายไทยไม่ได้ละเมิดข้อตกลงตามข้อกล่าวหาค่ะ พลโทภราดร พัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เปิดเผยว่าได้รับอีเมลแจ้งเรื่องดังกล่าวจากมาเลเซียแล้วและคาดว่าจะได้รับหนังสือที่เป็นทางการในวันพรุ่งนี้พร้อมยืนยันว่าแม้เจ้าหน้าที่จะใช้มาตรการตั้งรับที่เข้มข้นแต่ไม่เคยละเมิดข้อตกลงรวมทั้งไม่รู้สึกหนักใจกับเรื่องดังกล่าวและยังยึดกรอบการประเมินผลหลัง 18 สิงหาคมส่วนกรณีที่มีการรวมอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาผนวกเป็นพื้นที่ลดเหตุรุนแรงด้วยนั้นพลโทภราดรชี้แจงว่าเป็นเพียงความต้องการให้ดูแลชาวมาเลเซียที่เดินทางไปมาในช่วงเดือนรอมฎอนเท่านั้นทางล่าสุดทางกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าได้มีการตรวจสอบเหตุการณ์ลอบทำร้ายประชาชนในพื้นที่กับผู้นำท้องถิ่นแล้วพบว่าเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวและปัญหายาเสพติดและโยนความผิดมาให้เจ้าหน้าที่รัฐพร้อมยืนยันการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามแผนเผชิญเหตุและยึดตามกรอบของกฎหมาย
นายกรัฐมนตรีก็ยอมรับนะครับว่าเป็นห่วงภาพลักษณ์ของไทยนะครับหลังจากที่มีการตรวจพบสารตกค้างในข้าวถุงของไทยครับ นายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนว่าสารตกค้างที่พบในข้าวถุงเป็นการพบบางขั้นตอนไม่ใช่กระบวนการทั้งหมดนะครับดังนั้นจึงกำชับให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับร่วมกันทั้ง3กระทรวงเพื่อตรวจสอบให้เกิดความมั่นใจเนื่องจากว่าข่าวที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนที่บริโภคข้าวไม่สบายใจและอาจจะกระทบภาคส่งออกด้วยนะครับในอนาคตก็อาจจะต้องมีการปรับปริมาณการใช้สารให้น้อยลงเพื่อรักษาโอกาสที่ไทยจะเป็นแหล่งอาหารของโลกเอาไว้ครับ
เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของอังกฤษยังคงฝืดเคืองและก็จำนวนคนตกงานสูงอยู่นะคะทำให้ ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวยี่ห้อเก่าแก่ของอังกฤษยี่ห้อหนึ่งค่ะต้องไปเจาะตลาดที่เมืองจีนหลังจากเพิ่งจะฟื้นตัวใหม่ๆทั้งนี้ก็เพื่อความอยู่รอดของธุรกิจนะคะติดตามได้จากจอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์กับคุณบัญชาค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดยสินเชื่อ SME Up จากธนาคารธนชาต ครีมลองกานอย เซลซันแชมพูยาขจัดรังแคมีตัวยาซิลิเนียมซัลไฟด์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ในส่วนของจอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์นะครับเป็นสัปดาห์ที่เบน เบอร์นันกี้พูดชัดเจนที่สุดไปติดตามกันเลยครับ เบน เบอร์นันกี้ประธานแบงก์ชาติสหรัฐยืนยันเริ่มทยอยและยุติมาตรการซื้อคืนพันธบัตรรอบที่ 3 ตั้งแต่สิ้นปีถึงกลางปีหน้า รัฐสภากรีซผ่านกฎหมายปลดเจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการครูรวม 25,000 คนเป็นไปตามเงื่อนไขกู้ยืมเงินจาก EU และ IMF CEO บริษัทเรโนนิสสันเปิดตัวรถยนต์ยี่ห้อดัสสันในกรุงเดลีประเทศอินเดียด้วยเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรขายคันละ 210,000 บาท สายการบินเอเชียนาสั่งห้ามเครื่องบินโบอิ้งรุ่น 777 ขึ้นบินจากลอสแองเจลิสไปกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เหตุน้ำมันรั่วขณะเครื่องยนต์ติด หันมาดูปัจจัยกระทบการลงทุนในสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นสำคัญทั่วโลกมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังมีความชัดเจนจากแบงก์ชาติสหรัฐราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กมีแนวโน้มอาจพุ่งสูงต่อเนื่องเกินกว่า110เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลด้านราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐอาจมีความผันผวนแกว่งลงต่ำสุด 1,225 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ตลาดหุ้นตลาดเงินและตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ในไทยปิดทำการในวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาดัชนีหุ้นไทยอาจมีกรอบแกว่งตัวขึ้นสูงสุดกว่า 1,490 จุดส่วนเงินบาทไทยอาจแข็งค่าขึ้นแต่กว่า 30 บาท 80 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐปิดท้ายกับทองคำแท่งในไทยอาจมีจุดต่ำสุดกว่า 18,300 บาท เป็นสัปดาห์ที่น่าจะสดใสสำหรับการลงทุนนะครับ เราไปดูที่ประเทศอังกฤษเครื่องครัวอังกฤษเป็นเครื่องครัวที่โบราณมีคุณค่าแต่ขายไม่ออกเพราะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจวันนี้เขาพบแล้วว่าใครจะเป็นลูกค้ารายใหม่ไปติดตามกันเลยครับ รู้สึกได้ถึงความร้อนสูง แขนกลหุ่นยนต์ส่งแรงอัดเพื่อขึ้นรูปเครื่องครัวสแตนเลส
From 2001 through to 2007-8,
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอาก้าเรนจ์มาสเตอร์กรุ๊ปวิลเลียมแมกเก
the market was actually reasonably buoyant, and we invested in our brands and progressed really quite rapidly.
รตบอกว่า ช่วงที่ผ่านมากว่า 5 ปีเจอพิษเศรษฐกิจโลก แต่จากนั้นไม่นาน การส่งออกเริ่ม
Nothing could have prepared Argos CEO Willie McGrath for the credit crunch of 2008.
ดีขึ้นมากเพราะ ลูกค้าใหม่อยู่ที่จีนแผ่นดิน ใหญ่ อุปกรณ์เครื่องครัวที่ฉาบกัน สนิมสีดำซึ่งเคยขายดีมาก่อนในอังกฤษ
When the UK property market froze,
แต่ต้องเจอภาวะเงิน
so did the sales of Arga cookers.
กู้ตึงตัวในช่วงวิกฤตการเงิน
Today on the factory floor in the West Midlands of England,
อสังหาริมทรัพย์ใน อังกฤษเกิดวิกฤตขายไม่ออก
it's easy to see this is a company in transition,
ไม่มีคนสนใจจะซื้อ เครื่องครัวไปไว้ในบ้าน แต่ทุกวันนี้
leaner and more efficient.
โรงงานประกอบ เครื่องครัวซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของอังกฤษเริ่มเดินเครื่องเพื่อผลิตมาก
So we now employ around 2,500 people.
ขึ้น
And in that time, we've been retaking
CEO คนดังกล่าวย้อนกลับไปในช่วงวิกฤตเมื่อกว่า 4 ปีที่ผ่านมา
With consumers still tightening their belts at home in Europe,
ต้องปลดคนงานออกกว่า 600 คน แต่ทุกวันนี้กลับมาจ้างคนงานเพิ่มเป็น
this company's looking further afield for growth.
2,500 คน อย่างไรก็ตามเงินในกระเป๋าสตางค์ของคนอังกฤษยังคงฝืดเคืองด้วยเหตุตกงานสูงบริษัทต้องมองหาคนซื้อคนอื่นเพื่อความอยู่รอดเครื่องครัวอาก้าเชื่อมั่นว่า
And to demonstrate that it's not all pretend,
ลูกค้าคนจีนจะเป็นกลุ่มใหม่ที่ทำให้บริษัทอยู่รอด
Argus CEO defends its strategy
แต่อย่าลืมว่า วัฒนธรรม ปรุงอาหารของทั้งสองประเทศแตกต่างกัน
by getting
When it comes to what
คนอังกฤษใช้เครื่องครัวเพื่อการเผาอบและย่างแต่ในขณะที่คนจีนใช้เครื่องครัวเพื่อการผัดน้ำมันนึ่งให้ร้อนและผัดกับข้าว
in 10 minutes,
การปรับตัวจึงต้องเกิดขึ้นคำถามต่อไปคือคนจีนตัวไม่สูงใหญ่เท่ากับคนอังกฤษชุดเครื่องครัวจะใหญ่เกินไปหรือไม่ CEO ยังมั่นใจว่าเศรษฐกิจจีนยังคงดีทำให้คนจีนมีสุขภาพดีร่างกายสูงใหญ่ขนาดของเครื่องครัวจึงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดคือการเลียนแบบของจริงวิลเลียมแม็กเกรตย้ำว่านี่แหละคือเรื่องใหญ่ที่สุดทรัพย์สินทางปัญญาแม้จะเกี่ยวกับเครื่องครัวก็เป็นเรื่องจริงจังที่จะต้องแก้ไขในอนาคตเครื่องครัวยี่ห้อเก่าแก่เมืองผู้ดีแห่งนี้จะสามารถสร้างตลาดในจีนแผ่นดินใหญ่ตามความหวังได้หรือไม่ จีนคือนักซื้อรายใหญ่ของทั่วโลกนั่นเองนะครับและวันพรุ่งนี้พบกับผมที่อินโดนีเซียจาการ์ตามีอายุครบ 486 ปีสวัสดีครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมทั้งในไทยและต่างประเทศครับ
ดูสภาพอากาศในช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังคงเตือนให้จังหวัดระนองระวังฝนตกหนักนะคะหลังจากที่พื้นที่เสี่ยงมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้ว น้ำป่าจากหุบเขาในวงไหลลงแม่น้ำละอุ่นก่อนจะหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลละอุ่นใต้อำเภอละอุ่นทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายกว่า 10 หลังคาเรือนรวมถึงวัดโพธารามที่ลุ่มน้ำท่วมสูง1เมตร50เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือขนย้ายข้าวของขึ้นไปบนที่สูงเนื่องจากกระแสน้ำแรงและปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกทั้งน้ำยังได้หลากเข้าไปท่วมสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันและสวนผลไม้ของชาวบ้านด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าบริเวณถนนสายหาดส้มแป้นบ่อน้ำพุร้อนตำบลหาดส้มแป้นอำเภอเมืองมีหินร่วงลงมาบริเวณผิวการจราจรทางเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงได้นำรถตักดินไปตักหินออกจากผิวการจราจรไปไว้ไหลทางแล้วเพื่อให้รถสัญจรไปมาได้ตามปกติ กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีตราดและระนองให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังไว้ด้วยสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ
ไปกันที่ต่างประเทศกันบ้างนะครับที่สหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับส่วนที่จีนและเม็กซิโกฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้น้ำป่าแล้วก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนครับ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเมื่อวานนี้ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำสองสายที่เมืองชีวาวาทางตอนเหนือของเม็กซิโกเพิ่มสูงขึ้น